โอ้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยนะครับผมเป็นแอด ประจำกลุ่มนี้อยู่ มีอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ จุบุจุบุโอเคครับผมต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับทั้งนี้ นี่อยู่ช่อง Musame ยาสโกะกันอีกเช่นเคยนะครับก็นานๆทีลงวันนี้ผมจะมาสอนแบบ สอนฟาร์ม harekat 2 ซึ่ง ผมก็ถามว่าติดไหมแรกๆก็ติดหลังก็ <laughs> ไม่ติดละ <laughs> โอเคผมเห็นหลายคนฟาร์มแล้วมันขัดใจผมก็เลยจะมาฟาร์มดีกว่า โอเคไป ขั้นแรกนะสิ่งที่คุณไม่สิพูดว่าอะไรวะลืมเอ้าลืมแล้วกู ดิ ฟาร์มอุปกรณ์ในการฟาร์มไม่ง่ายนะครับ มือใหม่หรืออะไรก็ช่างนะสิ่งแรกที่คุณก็มีก็คือกระเป๋าใช่เป็นกระเป๋ายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าอยากฟาร์มยาวๆก็ผมแนะนำ โอ้ยไก่งวงร้องแป๊บนึง ฟาร์ม ยาวๆก็กระเป๋าใหญ่ไปเลยราคา 2,400 เองหรอกเนาะ แต่ก่อนนะ 5,000 นะเสียดายอะปืนเป็นปืนอะไรก็ได้คุณเป็นปืนเริ่มต้นก็ได้ scope อะไรก็ได้แล้วแต่คุณ นะครับตอนนี้ผมก็ปั่นปืนจนจะหมดละเหลือแค่3กระบอก นะครับ ส่วนหลักการของปืนก็แนะนำถ้า scope เปิด ถ้าผมแนะนำ scope ในการฟาร์มก็ นี่ red dot กับ คูณ 2H อะนะครับก็ใช้เท่าไหร่คิว150กับอันนี้มันเล็งง่ายนะสำหรับผมอะ มันก็แล้วแต่คนจะใช้อะ ส่วนหลักๆเลยหลักๆคือสำคัญที่สุดคือรถพยาบาล นี่ไอ้คันนี้พยาบาล ตัวเก็บเสียงเก็บเสียงปืนไม่ต้องเอามาก็ได้เพราะเน้นเปิดจุดไปเลยเปิดจุดเพื่อมันจะได้การฟาร์มง่ายนะครับนะ แล้วก็ไป เลือกสร้างห้องก่อนเลย เกือบลืมไปเลยว่าถ้าใครอยากได้บัตรสร้างห้องก็กดไปที่เนี่ยเติมเงินแล้วเลื่อนหาคำว่าอันนี้ดู เห็นปะมันจะมีให้ดูวิดีโอ แล้วก็ กด play กด room แล้วก็กดไปที่ ไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะอันไม่ออก อันที่สองอ่ะเห็นป่ะ แล้วก็กดสร้างเลยครับ มันมีการวงไหมไอ้นี่ว่าไม่มีซะด้วย อันแรกก็คือความจุของห้องว่าคุณจะเอาเยอะเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณเนี้ยส่วนไอ้รูปหัวกะโหลกก็คือว่าคุณจะติ๊กเอา quest มาไหม หรือไม่เอามาประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าคุณแบบเป็นหัวกะโหลกเสียงจางแสดงว่าคุณไม่ได้เอา quest มาคือในนั้นมันจะมี quest เลยเอ้ยจะไม่มี quest เลย ส่วนอันตรง3อันนี้ก็คือมีคำว่า private กับ friend ก็คือส่วนตัวแล้วก็ทั้งหมดนะครับนะส่วนนี้ก็ไอ้ด้านล่างก็เป็นไอ้เปิดไมค์อ่ะ นั่นแหละ เปิดไมค์ผมขอไม่เปิดแล้วกันตั้งห้องเป็น private ก็มาอันที่3ก็คือ อันบนก็คือ Friendly Fire คุณจะเปิดก็ได้แล้วแต่คุณ ส่วน Time เหรอ ผมปรับสุดเลยแล้วกัน ตามนี้แหละ ก็ตั้งห้องค่าห้องสร้างห้องนะครับประมาณนี้ครับ มันก็เป็นลุยกันเลย let's go ไป เนี่ยพอสร้างห้องเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ คุณก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาได้ ประมาณนั้นแหละ เกลียดคำพูดตัวเองจังเลย เสียงอาจจะดังไปหน่อยก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับนะ ไม่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะ ฟาร์มง่ายๆฟาร์มเร็วๆเดี๋ยวผมจะพาฟาร์มไปเลย แบบเร็วที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้ว ยกเว้นน้ำโปรบินยิง แต่ผมก็ยังเห็นอยู่นะโปรพวกโปรโดดสูงกับโปรล็อกหัวพวกบอทมั้ง ไม่รู้แต่กระสุนไม่จำกัดคือมันยิงรัวๆเลย ผมเพิ่งกลับมาเล่นหลังจากที่มีอัปเดตอะ โอเคนี่คุณเกิดมาปุ๊บคุณเห็น สัญลักษณ์ป่ะเนี่ยนั่นแหละไอ้ตรงนี้คือจุดอัญเชิญรถ ตรงนี้คือจุดพยาบาลส่วนตรงนี้ ถ้ากระสุนหมดก็มาเติมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็นี่ จุดซ่อมรถนะครับนะ ก็วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็กดเรียกรถเลย เนี่ยว่ารถพยาบาลนี่ไง โอเค ถ้าใครจะล็อกรถทุกคนเห็น ซ้ายบนปะก็หนึ่งนะ ขวาพูดผิดเอ้ยไม่ใช่เอ้ยถูกแล้ว <laughs> เห็นขวาบนไหมข้างๆแผนที่อ่ะนั่นแหละ โอ้มันจะมีรูปรถอยู่อ่ะ ข้างๆรูปพวกเนี้ย พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เลือกเหมือนกับการสร้างห้องเลยเปิดให้ทุกคนเข้าหรือเปิดเฉพาะเพื่อนหรือล็อก หรือถ้าใครแบบฟาร์มไม่นี่หน่อยก็ แล้วแต่ สำหรับผมก็ไม่รู้ดิผมปล่อยวางเพราะ ปัจจุบันเจอแต่เด็กเปรตขับรถเล่นนะ โอ้ชิบหาย <laughs> แป๊บนึงลืมตั้งค่าห้อง ลืมเอา quest มาก็ว่าอยู่ quest หายไปไหนแป๊บนึงเสียบัตรห้องฟรีเลย โอเคกำลังสร้าง ลืมโทษผมลืมปักคืน <coughs> อาจจะเสียงรบกวนนิดนึงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับนะแล้วก็ขอประทานอภัยกับคำไม่สุภาพด้วยและเสียงไก่งวงทั้งหลายนะ วันอัดคลิปก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้พออัดคลิปปุ๊บก็เจออะไรแบบนี้ โอเค ผมอยากให้เขาแก้นี่มากเลยในวิชั่นน่ะเห็นว่าขาวจัวเลยโอ้ย ปึ๊บปึ๊บมาผมเป็นรถคันนี้กัน ถ้าเป็นไม่ได้ก็ซื้อรถแบบผมนะ ถ้าอยากสายฟาร์มยาวๆก็นี่เลยไอ้คันนี้ มันทน RPG ได้ประมาณ 3-4 ครั้งโอเค มาถึง quest นี้ให้ผมให้เลือก quest ทางซ้ายนะครับนะ อ๋อ อ๋อ แป๊บนึงเบอร์ ปึ๊บ ไอ้คันนี้ เอาในรถกูอ่ะ เอ้า เออ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  เออเอ้ยโอ้ยเลี้ยวโอ้ยเกลียดได้โปรดตั้งค่าปุ่มมาเถอะ ไม่ กดอย่างยากเลย โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงหน้า quest เลยแล้วกันนะครับนะตัดแป๊บ โอเคใกล้ถึงแล้วปึ๊บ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 ระหว่างทางก็ตกล่องนิดๆหน่อยๆรถพังเลยพังง่ายๆนะรถพวกเนี้ย เจ๊ผมจะจอดตรงนี้นะ มีตัวอะไรไหมเอ๊ะ ผมจะจอดบอลตรงนี้แล้วให้ทุกคนลง ได้ยิงปืนสักนัดหนึ่ง งั้นเอาใหม่เคลียร์ quest ตรงนี้ใหม่แล้วกัน หืม เฮ้ย อย่าทักอย่าทัก ผมกรีดยี่ห้อ Infinite อะ ผมใช้ตอนที่ผมใช้ Infinite 30 Hot อะ แล้วมันเป็นแบบเนี้ยข้อความแม่งเด้งเด้งได้แบบเหมือน เด้งได้เหมือนโฆษณาเลย โอเคฮิวเลือดแป๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้ถ้าคุณเป็น quest แบบนี้นะก็ให้เลือก quest นี้เลย คุณไม่จำเป็นต้องเลือก quest แบบเทาหรือ quest ไกลคุณเน้นถ้าอยากฟาร์มให้เร็วก็ต้องเลือก quest ที่ใกล้ที่สุดอ่ะเกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ โอเคมาถึงจุดนี้ถ้าสมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราวิ่งมาตรงนี้ วิ่งมาตรงนี้ ยิงคอพวกนู้นอะแต่ถ้าใครแม่นก็แม่นพอก็เอาเลยส่วนของผมก็ประมาณเนี้ย <laughs> ด้วยความว่าเป้ามันตรงอยู่แล้วอะ ก็ปึ๊บ โดนละ แล้วก็ให้มาวิ่งตรงนี้วิ่งมารอวิ่งมารอเรื่อยๆชิวๆชิวๆเพราะว่าเราไม่ต้องไปหาเขาก็ได้ ถ้าไม่อยากเปลืองนะแบบไม่อยากอะไรไม่อยากขี้เกียจสไตล์คนฟาร์มขี้เกียจ แล้วก็รอไป มันจะมาสองทางไม่ทางนี้ก็ทางนี้ นะครับ นั่นไงมาละ ฮัลโหล เอ้า ทำไมไม่ปล่อยให้มันเห็นก่อนว่าผิดแผนเลยทีนี้ ผิดแผนผิดแผนผิดแผนโทษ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  ถ้าเป็นไม่ได้นะถ้าบอทมันเดินมาหาเราให้บอทเห็นเราก่อนอ่ะเขายิงเพราะว่าไม่งั้นมันจะวิ่งหนีเห็นปะมันจะวิ่ง หนีมาตรงเดิม เห็นไหมปะ มันจะวิ่งหนีแล้วรอสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะวิ่งมาหาเราอ่ะ โอเคก็กลับไปที่เดิม ผิดแผนนิดนึง ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ให้สร้างห้องเล่นคนเดียวดีกว่าอย่าสร้างห้องเล่นกับเพื่อน เพราะว่าการสร้างห้องคนเดียวมันดียังไงดีตรงที่มันไม่โดน RPG อะยกเว้นเราตั้งแต่เราจะขับรถไปยิงมันอะ แล้ว quest นี้แก้ใหม่ตรงนี้ปุ๊บ ตั้งเอาตรงนี้mark หัวไปเลยตัวหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้ตัวหนึ่ง นั่งรอ ทางที่ดีผมนั่งยิงดีกว่าสำหรับผมเพราะว่ามันทำให้ปืนมันคุมดีคุมง่ายขึ้นนะครับ ทางนี้อีกแล้วก็มาทางนี้ปุ๊บตัวหนึ่งนั่นไง แล้วคุณก็รอเลย เล่าเลย ประมาณนี้ quest ส่วน quest ตรงนี้แล้วก็รอ quest ต่อไป เร็วๆดิ รีบนะเนี่ย ใครจะไปแคมป์เหมือนตามที่คลิปคนอื่นเขาว่าก็ได้นะแคมป์เสานู้นนะเสานู้นคุ้มจริงผมมึงไปดู โอ้ยทำไมต้อง quest ตรงนี้ด้วยนอ อย่าทำให้เสียเวลาดิ <coughs> ยิงก่อนเม็ดหนึ่งนะ แล้วค่อยมาเล็งตรงผมอะ กดไม่ติด แป๊บนึงนะคนดู
Balls in your jaw, can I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 ?
ได้ มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วยังเห็นยังเห็นยังเห็นยัง นั่นแหละ3 เม็ดล่วงเลยอ๋อเข้าหัวนี่หว่า ตรงนี้ก็รอช้านิดนึงนะ quest ตรงเนี้ย โอ้ย มองไม่เห็นเว้ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็ย้ายบอทอยู่ใกล้นะบอทแม่งจะยิงแต่หัวไม่รู้เป็นหาเลย เน้นหัวตลอดอะ โอเคมามาพูดถึงต่อว่าเอ๊ะทำไมถึงเล่นคนเดียวคุ้มกว่า เพราะคนเดียวมันจะไม่โดน RPG อย่างที่ผมว่าใช่ป่ะ ยกเว้นแต่เราจะขับรถแต่ถ้าเล่นกันหลายคนน่ะ ถ้าคุณโผล่หน้ามาตรงนี้ปุ๊บคือมันควักออกมายิงเลยเผลอๆไม่ใช่ตัวเดียวด้วยซ้ำ นั่นแหละคือความน่าเกลียด มา quest ทอง quest ทองผมก็ประมาณนี้ ยิงลั่นสักเม็ดหนึ่งแล้วก็รอให้มันมา ถ้าใครมี scope นะถ้าจะไม่ผิดถ้าคนมี scope holo เลยหรือไม่ก็คูณ2เนี่ยตรงเนี้ยมัน bug ยิงทะลุได้อะ ก็รอสำหรับ safe safe นะ safe safe สำหรับสายทองไม่ดี safe safe แล้วเร็วอะ สำหรับผมมันดีละประมาณนี้ เห็นปะมันจะค่อยมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กทีละตัวสองตัว เสียงปืนดังเกินไปไหมเนี่ย หรือเสียงกูดังวะ เห็นป่ะประมาณเนี้ยก็เสร็จละ แต่รอ quest ตรงนี้ขึ้นแบบ จะเลือก quest ไหนก็ได้นะหนึ่ง quest ตรงนี้กับตรง quest ทองตรงนี้ตรงนู้นอ่ะแล้วก็ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าเลือกตรงนู้นมันเสียเวลา ตรงนู้นเลย รอ quest เด้ง ไม่โผล่จริงดิ ทำแบบผมก็ได้นะ เร็วๆดิ ปุ๊บ แล้วก็หันมาตรงนี้ปุ๊บ เห็นกู What the fuck ไม่ตายเหรอ ผมแนะนำนะ ปืนกลก็อย่าเล่น MP5 กับคิดนะ <laughs> ไม่แนะนำด้วยเลย แต่ว่ามันรูดคนแต่ว่ามันรูดคนดีไหมอ่ะเรียกว่ารูดเลยอ่ะยิงคนดีมันก็ยิงดีแต่ damage มันน้อยอ่ะ ก็ยิง bot ทีก็ประมาณเกือบ10 นัดอ่ะก็ยิงคนทียิงตายทีก็เกือบแม็กนึงอ่ะถ้าแบบต่อสู้กันจริงๆอ่ะผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ MP5 กับคิดแต่ว่าคิดถามว่ารูดดีไหมรูดดี เกมมาถึง quest นี้ปุ๊บมาตรงนี้ mark หัวไว้ก่อนเลยนี่ อ่ะตัวด้านบนช่างมันแล้วกัน เราจะเอาตัวด้านล่างก่อน มาเทิร์นนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ เล็งในตัวบน ยิงมั่วแม่ง <laughs> ยิงอะไร ใครยิงเขาทุเรศจังเลยวะ ทนเลยนะ คนดูเป้าหยาบ เห็นป่ะมันจะยิงแรงๆนี่นะ เน้นแรงชิบหาย ส่วนตัวนี้นะ ถ้าเคลียร์เสร็จปุ๊บ อันนี้ผมเคลียร์ช้านิดนึง ถ้าเคลียร์เสร็จปุ๊บ ให้คุณวิ่งมาตรงนี้ มันจะโผล่ มันจะโผล่มาตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ ง่ายๆ นะครับนะ โอเค จบไปแล้วนะครับ ส่วน quest ที่อื่นก็ช่างหัวมันตรง โดยเฉพาะตรงเนี้ย ช่างมันปล่อยมันเถอะ มันไกลมันไม่คุ้มกับค่าเสียเวลาเท่าไหร่อ่ะ มันไม่คุ้มกับค่าเสียเวลาเท่าไหร่อ่ะให้เราฟาร์มวนเวียนอยู่ตรงนี้ดีกว่า แล้ว1 ชั่วโมงก็ได้เท่าไหร่อ่ะแป๊บหนึ่งนะ1 ชั่วโมงก็ได้เกือบ10,000นะสำหรับผมอ่ะที่ผมฟาร์มอ่ะ เกือบ1 ชั่วโมงก็ได้10,000ก็แถวบริเวณนี่อ่ะ ไม่ต้องไปไหนไกลอ่ะ โอเคครับผมว่าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ขอประทานอภัยกับเสียงต่างๆด้วยนะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมวะก็ตามนั้นแหละ